สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับ quest รายวันนะครับ ที่เป็นการทำลายบอลลูนนะครับ การขนส่งสุดอันตราย จะเห็นว่ามีบอลลูนอยู่ข้างหน้าผมนะครับอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ วิธีนะครับวิธีเล่นของผม นะฮะถ้าจะเอาให้มันง่ายนะครับสำหรับคนที่มี damage ไม่เยอะนะครับ ให้ใช้วิธีปีนขึ้นไปบนบอลลูนนะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถปีนได้นะ เราจะต้องหาจุดที่เราลอยตัวนะครับ ลอยตัวลงไปนะครับ แล้วก็ ครับแล้วก็หาโอกาสลงนะครับ แล้วก็ตีเลยนะครับ ถ้าเราไม่ขยับตัวอะไรมากนะครับ ยังไงตัวเราจะอยู่บนบอลลูนตลอดเวลาครับ แน่นอนว่าวิธีนี้ก็อาจไม่ได้ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดว่าตัวละครที่คุณเอามาใช้เนี่ย มันมี status ที่ต่ำเกินไปนะครับ มันก็ตีบอลลูนได้ระเบิดไม่ทันนะครับ ยังไงก็ต้องเอ่อ มีพลังโจมตีนิดนึง หรือไม่ก็ต้องเอาหัวหอกของทีมที่โจมตีแรงๆนี่แหละครับ มาเล่น อ่าเนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดว่า เราไม่พลาดท่าอะไรเลยนะครับ บางทีก็สามารถตีตีได้จนจนจบนะครับ หรือว่าถ้าเกิดตัวที่เราเล่นมีพลังโจมตีสูงกว่านี้ บางทีก็ไม่ต้องเดินทางมาไกลขนาดนี้นะครับ ก็สามารถ อ่าสำเร็จ quest ได้นะครับ ยังไงผมคิดว่า trick นี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ติด quest ตรงนี้อยู่นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกัน หวังว่าคลิปจะมีประโยชน์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ